เออใครแบงค์
มันเป็นแนวไหนฮะ กะจีบอบอแมนมันอันนี้มันของเขาเนี่ยเขามีเมียเด้ เลี้ยงเขาบ่ได้เด้ เขามีเมียแล้ว
โอ
บ้อบอบอ
ย เดินมาเห็นอึหนุ่มๆใครแม่
เขามีเมียแล้วไม่ต้องอย่า
อันนี้อึใครเนี่ย อึพี่โจโจ้นะเนี่ยตรงเนี้ย อึอึพี่โจโจ้
บ่ได้เลยบ่ได้ไปเลยไปเลยไปเลยเขามีเมียแล้วบ่ได้บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้
ดู
เขามีเมียแล้ว บอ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  ไม่ต้องไม่ต้องเลยค่ะ
มีมี ฮะ มีลูกมีเมียแล้วเขาเขามีเมียแล้วเขามีผู้สาวแล้วแม่วา
ไม่ได้ค่ะเขาไม่ลูกเมียแล้ว เขามีผู้สาวแล้วไม่ได้หมดสิทธิ์ โอ้ยมาไปนะไปหรืออะไร โอ้โอ้อยากกิน
ยายด่าอีกแล้ว ยาย ยายบอกว่าเล่นรุนแรง
ซื้อปุ๊บโป้ดิ
โอ้ยโอ้ยแบ่งน้องเล่นด้วยลูก โอ้ย แม่แม่ดู ถังมันหดพ่อจ๋า ขึ้นได้ไหมหนาว ยายดันก้นหน่อย ยายดันก้นหน่อย อึบ
มึงเห็นหมออยู่มาอยู่วะ
อึบ
ฟัง
โอ้ย
โอ้โห
ยายก็ไม่ดันก้นหลานหน่อยให้หนาวขึ้นไม่ได้เนี่ย
โอ้ นักเรียนแบบเถียงจริง
ก่อนไปชมความน่ารัก ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ ไป ไปนู่นแล้วค่ะ แล้ววิ่งไปไหนเร็วจัง เล่นสระน้ำแล้ว นู่น
โอ้ยให้น้องเล่นด้วยหน่อยค่ะ ให้น้องเล่นด้วย
สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องจูเนียร์แฟมิลี่นะคะวันนี้เรามาเที่ยวมาเล่นน้ำกัน
นะ
ให้หนาวเล่นด้วยพี่จู
หนาเล่นด้วยค่ะ
ให้หนาวเล่นด้วยค่ะ ให้น้องเล่นด้วยเร็ว
มาพี่หนาขึ้นมานี่เร็วลูกหนาขึ้นมาเร็วโอ้ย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 หนาเลยนั่นเลย หนาโอ้ยเอ้ยไม่เอ้ย
ให้หนาวเล่นด้วยหน่อย
โอ้ยเล่นน้ำแม่กันด้วย
พ่อจ๋าหนาวอยากเล่นด้วยพี่จูแบ่งน้องเล่นด้วยหน่อย
หนาวอยากเล่นละ โอ้ยโอ้ย
ดูเอ้าถังน้ำ นู่น ถังน้ำจู
โอ้ยกูบอกโอ้ย
ถังน้ำจูคนเดียวนะ
โอ้ย ดูซื้อมาเท่าไหร่
ถังน้ำจู
โอ้ยโอ้ยมาไม่นะไม่อย่า โอ้โอ้ยอยากได้
ยายด่าอีกแล้ว ยาย ยายบอกว่าเล่นรุนแรง
ซื้อพวกโป้ดิ
โอ้ยโอ้ยแบ่งน้องเล่นด้วยลูก โอ้ แม่แม่ดู ถังมันหดพ่อจ๋า ถังมันหด เอาเอา สนุกไหมลูก มาเล่นแล้วนะมาเล่นกับพี่จูเร็ว แบ่งน้องเล่นด้วยลูก ให้หนาวเล่นด้วย หนาวเล่นด้วยหน่อยพี่จู มาเร็วหนาวเร็ว ตุ้มตุ้มเร็ว แม่อยู่นี่แม่อยู่นี
โอ้ย่ดาว
แม่ ห่องหายายมาอีกแล้ว หนาวทำอะไรลูก
น้าเห็นเปียง
หนาวอยู่กับยาย
น้าจะอยู่กับยาย
ดูถ่ายแม่ดู
คุณเบิ่งนอน
นุ่น สบายไปอีกใครแม่ วันนี้มาเดินเล่น วันนี้มาเดินเล่นค่ะ
มาเร็ว
นั่นนั่น
วันนี้เราจะพาเด็กๆมา เล่นน้ำอ่างที่ของน้องจูนะฮะ
มาเดินเล่นค่ะแม่แม่ มาเล็มกินหญ้าอ่อน
เล่นกินหญ้าอ่อนหญ้าแก่นะ
มาเล็มกินหญ้าอ่อน ดู สนุกไหมพี่จูสนุกไหมลูก ยายพาทำอะไรวันนี้ยายพาถอนหญ้า ยายพาถอนหญ้าจ้าวันนี้ ยาย ยายจ๋า
ดูนั่งลงไว้นั่งลงไว้
โอ้ย ให้มาโรงเรียนกับยายดูใครแม่
กับยาย
ยายยายดูนักเรียนยายก่อน
ยายดูนักเรียนหน่อยโอ้นักเรียนทั้งสองคนเลย โอ้ยนักเรียนมาทั้งสองคนเลยโอ้ย
ยายมาดูนักเรียนยายก่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฝุ่นตลบ
ดูนะ คุณยายพาไปไหนก็ไปนะ
ดูค่ะ ยายพาเล็มกินหญ้า
อันนี้ไม่ได้ปีวะ
แบงดูนักเรียน
ฮะ
นักเรียน อ่ะหนาวขึ้นแล้วฮึบอ่ะฮึบเร็วฮึบขึ้นได้ไหมหนาว
นี่ในท้องปีนี่
ยายดันก้นหน่อย ยายดันก้นหน่อย อึบ
นี่ยังมองมันมาอยู่
อึบ โอ้ย
โอ้โห
ยายก็ไม่ดันก้นหลานหน่อย
โอ้ย
หนาวขึ้นไม่ได้เนี่ย
นักเรียนแบบเถียงจริงๆนักเรียนเถียงโอ้ยเนี่ยครูด่าเหรอโอ้ย
นักเรียนนี่ยังไงฮะ
นักเรียน
ฮะนักเรียนนี่
อีไม่อยากให้ดึงเสื้ออีไปหาดึงเสื้อเถอะอีไปหาดึงเสื้อเถอะ ดื้อนักเรียนเลย เฮ้ยเฮ้ยนักนักเด็กชายหนาวนั่งลงให้คุณครูดูหน่อยเร็ว เร็วเร็วเร็ว เด็กชายหนาว
อร่อยไหมลูก อร่อยครับ
แสบอยู่เอาเปียงแสบบ่เออเออแสบบ่ เฮ้ยไปบุกนึงมาคือคือคือหอมเลย
เอ๊ะอีกแล้วไหม
พี่โจพี่โจ
มันจะโตสักทีไหมต้นไม้นี้นี่ฮะ
แล้วกันกันแจกซีนเขา
นักเรียนขี้ดื้อ อร่อยไหมพี่โจ
โรยไหมพี่เอาโรยไหมโรยไหมเอานั่งลงดูด้วยก่อนเร็วเอาวันนี้
อร่อยค่ะ
นี่มันนุ่มบ่มา
จ้าก็ วันนี้ต้องวัดหารวันนี้จ้าได้นะวันนี้นะ
มันนุ่มอยู่
วันนี้ต้องจ้านะวันนี้นะไม่ได้นะ วันนี้ต้องจ้านะ โอเคหรือเปล่าวันนี้ต้องจ้าได้นะ วันนี้ต้องหัดบัตรจ้านะโอเคไหมคะ
อุ้ย จะไปเที่ยวไหนกันเนี่ยฮะ จะไปไหนเนี่ย ไปไหนลูก โอ้ยนักเรียนขี้เกียจเดิน จะไปไหนถอยไปข้างหลังนู่น นักเรียนขี้เกียจเดิน ยาย นักเรียนขี้เกียจเดินแล้วไปไหนฮะไปไหนลูก อุ้ย หญ้าสวยจังเลยหญ้านี่ หญ้าสวยป่ะลูกโอ้ย หญ้าสวยจังเลยค่ะ
โอ้ย ไปเลย
อ่ะบอกหนาวฝึกถอนหญ้าหน่อย หนาวช่วยฝึกด้วยเอาเอา อร่อยไหมคะ อร่อยจังเลยค่ะ วันนี้จูมาเรียนกับคุณยาย คุณยายอยู่นี่นี่นะคะแม่ เด็กๆอยู่นี่ เดินตามคุณยายดีกว่าเดินตามแม่อีก
นี่นี่คนละเม็ด
ไปไหน แบงค์ เห็นอึหนุ่มๆ เห็นอึผู้บ่าว
โอ้ย
เห็นอึหนุ่มๆค่ะแม่แม่ดูแม่ไปดูแม่หมาสิ
เป็นอย่าง
ปรึกษากัน
เป็นอย่างเห็นอยาก โอ้ย
อึใครแบงค์
มันเป็นอะไรฮะ กะจีบอบอแมนมันอันนี้มันของเขาเด็กเขามีเมียเด้ แย่งเขาบ่ได้เด้ เขามีเมียแล้ว
โอ้ย
บอบอบอ
เดินมาเห็นอึหนุ่มๆใครแม่
เขามีเมียแล้วไม่ต้องอย่า
อันนี้อึใครเนี่ย อึพี่โจโจ้นะเนี่ยตรงเนี้ย อึอึพี่โจโจ้
บ่ได้เลยบ่ได้ไปเลยไปเลยไปเลยเขามีเมียแล้วบ่ได้บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้
ดู
เขามีเมียแล้ว บอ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  ไม่ต้องไม่ต้องเลยค่ะ
มีมี ฮะ มีลูกมีเมียแล้วเขาเขามีเมียแล้วเขามีผู้สาวแล้วแม่วา
ไม่ได้ค่ะเขามีเมียแล้ว เขามีผู้สาวแล้วไม่ได้หมดสิทธิ์ หมดสิทธิ์คำว่ารัก
สนใจ
ไง กับเธอ
แม่แม่ดู
ไงบอกมาได้ไหม
ดูดม ยาปังไหมหมอง
มือนี้
โดนเห็นไหมดมดูอึ
อือหุ่น ล้มแล้วกับเป้าได้แต่วอง
ดมแล้วกระเป๋าใส่ตัวเอง
แสดงว่าอยาก
พฤติกรรมนี้แปลว่า อยาก อยากมีความรัก อยากมีความรักค่ะแม่แม่ดมอือแล้วก็เป่าใส่ตัวเอง
ความรักรู้ไหมความรักมันทำให้ตาบอด
ไม่จริง
จริงๆความรักมันทำให้ตาบอด
ความรักทำให้ตาบอดจริงไหมแม่วะ
เข้าใจหรือเปล่า จริงๆ เนี่ยถามเนี่ย ความรักมันทำให้ตาบอดอย่าเลย อย่าเลยอย่าทำให้ฉันเข้าใจผิด
รู้
อย่าไปยิง
นุ่น
อู้
ด่าแบง
ตายเหอะ
โอ้ยโอ้ย
ยังไงก็ยังนี้มัน
แม่วาด่าแบง นี่แม่วาคุยกับแบงค์อยู่นะคะแม่ ส่วนนักเรียน
นักเรียนเฮ็ดหยัง
นักเรียนขี้เกียจ หนาว หนาวทำอะไรลูก หนาวทำอะไร
หาอีหยัง
นักเรียนขี้เกียจเดิน
ไงอีหยัง
นักเรียนขี้เกียจเดิน ส่วนวายังไม่เลิกแล้วกับอึหนุ่มๆยังไม่จบใครแม่ยังบ่นอยู่
ไม่ได้หรอก อย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้ออย่าถอดื้ออย่าถออย่าถออย่าถอเดี๋ยวมึงก่อนมึง
เลี้ยงลูกก่อน
เลี้ยงลูกก่อนแล้วก็ไป พักอันอาบน้ำอาบท่าน้ำเด้อ อาบน้ำอาบท่าน้ำผู้บ่าวบ่ได้ดิ อันนี้ผู้บ่าว วัว
เห็นนะ
ไอ้หนุ่มสุรินทร์รู้จักไหม รู้จักไหมไอ้หนุ่มสุรินทร์ฮะ โอเคป่ะ
คุณเพิ่นได้ยินเสียงผู้บ่าว
พูดผู้บ่าว เออว่าเดี๋ยวได้ยินเสียงผู้บ่าวนี่หุ่น
ได้ยินเสียงพี่น้ำเพชร
หุ่นหุ่นหุ่นปะเนี่ยหุ่น
นู่นใครแม่
อย่าอย่า
ส่งซิกกันแล้วนะ
อย่า
ส่งซิกกันแล้วนะคะแม่แม่ วามานี่เลยมาเลี้ยงลูกแบงค์แบงค์จะไปแล้ว
มาพี่เลย บ่ต้องบ่ต้องพูดพี่พี่
พี่น้ำเพชรกิ โอ้อยู่ทางนู้น
เดี๋ยวพุ่นก็บ่ต้องไป ว้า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 
อยากไปหาเขา
อยากไปยังอยากว่าหุ่นนุ่มยังบักไงเผลอนึง ต่อยังไงอยู่เนี่ยเนี่ย ไอ้นุ่มเบิดก่อน ไอ้นุ่มเบิดก่อนนุ่มเนี่ยนุ่มเนี่ยนุ่มเนี่ย ไอ้นุ่มเบิดก่อน
เลี้ยงลูกก่อน
เด้อ
คุณอยากไปค่ะแม่แม่อยากไปหาหนุ่มๆข้างบน
อืม นี่หาน้ำเพชรด้วยนี่ นี่เสียงน้ำเพชรนี่ก็
ยายพาเล่นโคลน โอ้ย ยายพาเล่นโคลน โอ้ย สนุกไหมหนาว ยายพาเล่นโคลนวะลูก
ปลาหนาวปี ปลาหนาวปีเป็นนะ เป็นไร
เล่นโคลนกับหนาวเร็ว
ปากแก ปากแกครับ ปากแกเนาะ โอ้ยหนาวหนาวลงไหมหนาวหนาวลงไหม อาจารย์ลงจะลง เอาหน่อยจะลงไม่หนาวจะลง
ให้ยายดาวนั่งลงเร็ว อาบโคลนอาบโคลน
ไม่หนาวจะลงไหมจะลงเอาลงเลย เอาหน้าลงหน้าลงโอ้ยเต็มหน้าเต็มตาจังเลยอ่ะ โอ้ยหนาวเล่นน้ำมันไม่ได้เด้อมุ้ยเอ้ย ไอ้นั่นมันไม่ได้เด้อมุ้ยโอ้ย
เล่นโคลนกับยาย
โอ้ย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 
ไม่เราลูกสอง
เอาหน้าลงให้จูเนี่ย
เราลูกสอง
โอ้ยติดคุณยายคุณยายพาเล่นโคลนนะครับ
ไม่เราลูกสองเลย
โอ้ยคุณยายพาเล่นโคลนนะครับ คุณยายพาเล่นโคลนนะครับอืมคุณยาย
ไม่เราลูกสองเหรอ
โอ้ย คุณยายพาหลานเล่นโคลนนะครับ หลานน้อยเขาก็ชื่อน้องต้นหนาวและน้องจูเนียร์นะครับ ใช่ไหมอ่าใช่ เออ
ดูได้ยายมอมแมมเลย
ทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ คุณยายนอนลงเร็วคุณยายเร็ว พี่จูไม่ได้เหรอลูก
ดูหนาว
มันพี่หนาวชอบเลยอ่ะ
หนาวชอบเล่นโคลน
อยากมือหลานเด้อ ตกลงหนูจะอยู่กับยายใช่ไหมแม่หนูไม่อยู่ด้วยใช่ไหม โอเค Yeah, let's go to go river, okay?